สวัสดีครับกลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ ในที่สุดนะครับทางด้าน DFB ก็บรรลุเงื่อนไขเบื้องต้นกับทางด้านนาเกสมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยเขาจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติคนใหม่นะครับให้กับทีมชาติเยอรมันไปจนกระทั่งถึงศึก football ยูโรปี 2024 เซ็นกันถึง football ยูโรปี 2024 นะครับตกลงกันเบื้องต้นแล้วโดยค่าเหนื่อยของทางด้านนาเกสมันนี่อยู่ที่เดือนละ 400,000 ยูโรครับ นาเกสมันนี่โดนทางด้านบาเยิร์นปลดในเดือนมีนาคมปี 2023 นะครับมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี 2026 จริงๆแล้วเขาจะต้องได้รับค่าเหนื่อยทั้งหมดไปจนกระทั่งถึงปี 2026 นี่ประมาณ 20 ล้านยูโรครับแต่ว่าก็จะมีการยกเลิกสัญญานะครับยอมรับค่าเหนื่อยที่น้อยลงทีเดียวครับเพื่อที่ได้ไปคุมทีมชาติเยอรมัน เยอรมันนี่ปลดฮันซี่ฟลิกออกจากทีมไปนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะได้แค่ 4 นัดจากการคุมทีม 17 เกม เยอรมันนี่ก็จะเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน football ยูโรปี 2024 ครับต้องเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลให้ได้หลังจากที่ศึก football โลกที่กาตาร์นี่ก็ตกรอบแรกนะครับแถมในนัดกระชับมิตรก็ทำผลงานได้แย่มากๆครับและทำไมคุมทีมถึงแค่ปี 2024 ครับก็มีการคาดหมายกันนะครับว่าหลังจากนั้นทางด้าน DFB ครับเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือเจอร์เกนคล็อปครับบุนเดสเทรนเนอร์คนต่อไปก็เลยเอาทางด้านนาเกสมานีมาแก้ขัดซะก่อนครับแล้วหลังจากนั้นก็จะไปพยายามโน้มน้าวให้ทางด้านเจอร์เกนคล็อปมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติเยอรมันให้ได้ครับในซัมเมอร์หน้าหลังจากจบศึก football ยูโรปี 2024 ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับยังงงเลยครับว่าเอ๊ะทำไมดีเชลซีดีจึงไม่ยอมที่จะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวดูซานวราโฮวิชพวกเขาไม่มีความมั่นใจครับในการที่จะไปดึงทางด้านดูซานเข้าสู่ทีม จริงๆแล้วดูซานนี่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีและก็อีกหลายๆทีมนะครับพูดถึงสถานการณ์กองหน้าของทางด้านเชลซีในเวลานี้นะครับโรมาโน่ก็ออกมาบอกนะครับว่ามันเร็วเกินไปนะยังไม่รู้เหมือนกันว่าเชลซีนี่จะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวศูนย์หน้าคนใหม่เข้าสู่ทีมหรือเปล่าในเดือนมกราคมพวกเขายังคงโฟกัสอยู่กับทีมที่มีอยู่ในปัจจุบันพวกเขาพยายามที่จะปกป้องทางด้านนิโคลัสแจ็กสันซึ่งทำผลงานได้ดีในช่วงพรีซีซั่นแต่ว่าพอลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามเชลซียังคงเชื่อมั่นในตัวเขาและก็เชื่อว่าเขาสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งคริสโตเฟอร์เอ็นกงกูมีปัญหาอาการบาดเจ็บพวกเขามั่นใจว่าถ้าหากเอ็นกงกูกลับมาเนี่ยแนวรุกของพวกเขาก็จะแตกต่างออกไปจากในเวลานี้เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่มั่นใจว่าสุดท้ายพวกเขาจะไปเซ็นสัญญากับนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าคนใหม่หรือเปล่าจริงๆแล้วพวกเขามีโอกาสที่จะได้นักเตะศูนย์หน้าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างเช่นดูซานวราโฮวิชแต่ว่าเชลซีพวกเขาไม่มีความมั่นใจ 100% เขาเชื่อมั่นกับแผนงานที่พวกเขาวางเอาไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนเราค่อยมาดูว่าพวกเขาจะมีการขยับอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วนี่ผมชื่นชอบในตัวของทางด้านดูซานมากๆเลยนะ เขาเป็น option ที่ยอดเยี่ยมมากๆกับสโมสรใดๆก็ตามในโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับยูเวนตุส ผมไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเชลซีจึงปฏิเสธข้อเสนอปฏิเสธโอกาสที่จะดึงทางด้านดูซานเข้าสู่ทีม พวกเขาไม่มั่นใจตั้งแต่ในเดือนกรกฎาคม แล้วก็ต่อด้วยในเดือนสิงหาคม พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ใช้ option ดังกล่าว จริงๆก็มีข่าวนะครับว่ายูเว่นี่คือต้องการอยากจะได้โรเมลูลูกากูครับ ก็จะเอาดูซานเนี่ยเข้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาครับ แต่ว่าเป็นฝั่งของเชลซีนะครับที่ไม่เห็นด้วยครับ แล้วนี่นะครับมีคิวลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับทางด้านอูนิโอนเบอร์ลินนะครับ เล่นที่บ้านตัวเองครับ ตามเวลาบ้านเรา 5:45 นะครับ คืนนี้คาร์โล แอนเชลตินี่ก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ว่านักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรยังไงบ้างครับ แชมเปี้ยนลีกเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับพวกเรา พวกเราต้องการที่อยากจะเริ่มต้นการลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มด้วยผลงานที่ดี และพวกเราก็มีโอกาสด้วย แต่ก็ชื่นชมทางด้านอูนิโอเบอร์ลินนะครับว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งด้วยครับ ก่อนหน้านี้โทนี่โครสก็เคยออกมาบอกนะครับว่าเขาดูฟอร์มของทางด้านอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยแหมไปประมาทไม่ได้นะครับ เป้าหมายของทางด้านเรอัลมาดริดล่ะครับเขาบอกว่าก็คือผ่านเข้าจากรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วก็ quarter final นะครับหยุดเอาไว้ที่คำว่า quarter final นะครับยังไม่มีอะไรต่อ แล้วทางด้านแดบี้คาบาคาล่ะเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับทำงานหนักจนเกินไปครับ เพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงครับ ไม่มีอะไรซีเรียส แต่ว่าเดี๋ยวก็คาดว่าเขาจะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งเร็วๆนี้ ทางด้านแดนนี่คาบาคาวนี่น่าที่จะได้โอกาสลงเล่นในเกมที่พบกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับ ส่วนนักเตะที่จะลงเล่นแทนแดนนี่คาบาคาวนี่ก็เป็นทางด้านลูคัสบาสเควสครับ แล้วทีมไหนครับเป็นตัวเต็งเขายกให้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพราะว่าคุณภาพของนักเตะในทีมของเขาครับ ตอนนี้เนี่ยพวกเขาเป็นตัวเต็งอยู่แล้ว ผมไม่คิดหรอกนะว่าพวกเรานี่เป็นตัวเต็ง ตัวของซิตี้เองเขาก็คงไม่คิดว่าพวกเขาเป็นตัวเต็ง แต่ได้ความเป็นจริงแล้ว พวกเขานี่แหละเป็น เพราะว่าปีที่แล้วนี่ พวกเขาเป็นแชมป์เพราะฉะนั้นยังไงฤดูกาลนี้พวกเขาก็เป็นตัวเต็งแน่นอน พูดถึงทางด้านเบอร์ลินอีกรอบนึงนะครับ บอกว่าเบอร์ลินเนี่ยคือไม่ได้มีนักเตะคนใดคนหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ แต่ว่าพวกเขาเล่นกันเป็นทีมเวิร์คครับอันนี้น่ากลัวนะครับ ทีมที่เล่นเป็นทีมเวิร์กนี่น่ากลัวครับ ไม่ต้องมีซูเปอร์สตาร์ในทีม พวกเขาทำงานร่วมกัน ตอนนี้ก็ยังย้ำนะครับว่าทางด้านลูก้าโมดริชเนี่ยเขาจะได้ลงเล่นนะครับแต่ยังไม่บอกนะว่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่าครับ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัว perfect ครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาชีพเขานะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับตัวนักเตะนี่ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดทั้งสิ้น ส่วนอาดากูเล่ล่ะจะได้กลับมาเมื่อไหร่ใกล้แล้วนะครับ กูเล่นี่จะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดี 11ตัวจริงของทางด้านเรอัลมาดริดครับผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็คงจะเป็นทางด้านกาเซียครับทำหน้าที่ต่อไปครับ ด้านขวาไม่มีแดนนี่คาบาคารบอกแล้วนะครับ ใช้ลูคัสวาสเคสครับ ตรงกลางครับแอนโตนิโอโรดิเกอร์กับทางด้านดาบิดอาราบาอยู่ยืนคู่เซนเตอร์กันต่อไป ขยับขึ้นมานะครับแผงมิดฟิลด์ก็บอกแล้วนะครับว่าลูก้าโมดิชลงงั้นก็ให้ลูก้าโมดิชจับลงไปเลยครับ ยืนคู่กับทางด้านชูเอเมนี่แล้วก็คามาวิงก้านะครับแนวรุกครับเป็นทางด้านจูดเบลลิงแฮมรับบทบาทนักเตะหมายเลข 10 ครับ ยืนอยู่ข้างหลังทางด้านโคเซลูกับทางด้านโรดิโก้ครับ นี่คือคาดการณ์11ตัวจริงของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ ไปดูผลโหวตของแฟนบอลนี่ 81.73% นะครับ เชื่อว่าเรอัลมาดริดจะสามารถเอาชนะทางด้านเบอร์ลินไปได้ ในขณะที่ฮูสกอร์ครับอีกสื่อหนึ่งก็มองว่าเรอัลมาดริดจะเอาชนะทางด้านอูนิโอนเบอร์ลินไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ในการแถลงข่าวนี่ทางด้านคามาวิงก้าก็มาร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับ ก็พูดหลายต่อหลายประเด็นครับ อย่างบอกว่าใครคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขานะครับใน dressing room เขาก็บอกนะครับว่าเป็นทางด้านชูเอเมนี่ครับแล้วก็ทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับเรื่อง mbappe เขาบอกว่าผมคิดว่าพวกคุณรู้เรื่องนี้มากกว่าผมซะอีก ผมไม่ได้มีการพูดเรื่องนี้กับเขาเลย พวกคุณรู้มากกว่าผมแต่ก็เป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสด้วยกันนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่รู้เรื่องครับ นักข่าวน่าจะรู้ดีกว่าเขาครับ อีกหนึ่งคู่ยักษ์ใหญ่นะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เสือใต้พบกับปีศาจแดงครับที่สนามอาริแอนส์อารีนา ก็ถือว่าแฮร์รี่เคนครับมีโอกาสที่จะได้ลงเผชิญหน้ากับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เขานี่ต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่ด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่สุดท้ายแล้วนี่ก็ได้ย้ายมาอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับตามรายงานข่าวจากทางด้านเดลิเมลนะครับบอกว่าจริงๆแล้วแฮร์รี่เคนนี่ต้องการอยากจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆครับก่อนที่สุดท้ายแล้วจะมาย้ายมาอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับอย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่สามารถที่ไปจ่ายค่าเหนื่อยนะครับแล้วก็ค่าตัวให้กับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเรดเดวิลนี่ก็เลยเปลี่ยนครับเป้าหมายจากแฮร์รี่เคนไปเอาทางด้านราสมุสฮอยลุนจากแอตแลนตาเข้าสู่ทีมครับหลังจากที่ทางด้านแมนยูนี่เลือกฮอยลุนนะครับแฮร์รี่เคน ก็เลยตัดสินใจครับย้ายมาอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกด้วยราคาค่าตัวราวๆ100 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็แบบมาถึงปุ๊บนี่ก็ 4 ประตูกับ1แอสซิสต์ไปแล้วนะครับจากการลงเล่นทั้งหมด 5 เกม ไม่ต้องปรับตัวแต่อย่างใดทั้งสิ้น จะว่าไปแล้วนี่แฮร์รี่เคนนี่ก็ยังรอแมนยูอยู่นะครับช่วงนั้นนี่เขาก็คิดว่าอ่ะงั้นก็อยู่กับสเปอร์ไปแล้วกันนะครับจนกระทั่งสิ้นสุดสัญญา แล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่กับแมนยูแบบฟรีๆในปี 2024 ครับแต่ว่าสเปอร์ก็กดดันเหลือเกินนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่อยากจะได้เงิน ไม่ต้องการที่อยากจะเสียแฮร์รี่เคนออกจากทีมไปแบบฟรีๆครับเลือกขายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแฮร์รี่เคนเนี่ยก็มีโอกาสจะลงเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะแสดงให้แมนยูเห็นว่าแมนยูพลาดอะไรไปครับ ฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ค่อนข้างจะ full team ทีเดียวนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านอูริชครับกองหลังเป็นทางด้านมัสรุอิครับอูปาเมกาโนคิมมินแจนะครับอัลฟอนโซเดวิส กอเรสกาโจชัวคิมิชครับเรรอยซาเน่โทมัสมุลเลอร์แซจินาบี้และก็แฮร์รี่เคนเป็นหน้าเป้าครับ ฝั่งของแมนยูนี่ก็นักเตะบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับ11ตัวจริงของแมนยูคาดว่าจะเป็นอังเดรโอนาน่านะครับด้านขวาเป็นดานโลด้านซ้ายเป็นเรเกรอนครับคู่เซนเตอร์ลิซันโดมาร์ติเนสครับคาดว่าจะได้จับคู่กับราฟาเอลวารานราฟาเอลวารานนี่หายเจ็บแล้วนะครับถ้าผ่านความฟิตก็ลงเล่นตัวจริงเลยนะครับแต่ว่าถ้าวารานลงไม่ได้ก็จะเป็นทางด้านวิกตอร์ ลินเดเลิฟครับ ขยับขึ้นมานะครับตรงกลางก็เป็นการจับคู่กันระหว่างทางด้านคาซิมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซนครับ มิดฟิลด์ตัวรุก3คนนะครับมาระบบ 4-2-3-1 นะครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับด้านขวาเป็นทางด้านกานาโชครับคาดว่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมาคาแรดฟอร์ดยืนซ้ายนะครับแล้วก็มีบรูโน่ครับหน้าเป้าเป็นทางด้านราสมุสฮอยลุนครับสกอร์คู่นี้นะสื่อเมืองนอกมองว่าบาเยิร์นมิวนิกครับจะถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์3-1อ้าวแล้วทีนี้ไปดูนะครับผลการโหวตเป็นยังไงบ้างครับปรากฏว่าแฟนบอลนะครับ 65% เชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกจะสามารถเอาชนะแมนยูไปได้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ